นะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นพี่นี่สองพี่น้องเปลี่ยนมุมเด้อค่ะพี่น้อง มันมืดอะค่ะ เปลี่ยนมาหม่องนี้ก็มืดคือเก่า
อากาศมันครึ้ม
ตำซั่วนะคะมื้อนี้
ตำซั่ว
มึงเนี่ย อุ้ยบักหนามจงเลงกะปลาทูแหน่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
ปลาทูยักษ์
กิ่งปุ๊บลงสลาพุ่นน่ะตัวบักใหญ่หนึ่ง
ปลาทูยักษ์นะคะ
แม่นไปค่ะกินเลยค่ะ
นี่ก็มาตำซั่วแล้วพี่น้อง กับผักลวกของเรา
โอ้ย ผักบุ้ง
ผักบุ้งลวก
กินข้าวบ่
กินข้าว มันก็มาแต่เว้นแต่ยุ่ง
มันไม่เว้นแล้วนะ
มันหมดแล้วบ่ พี่น้อง มันสิกล้ากินบ่วะ
เป็นยัง
มันใหญ่เนาะ พี่น้อง
เนื้อ น้องบ่เนื้อ
เนื้อหลาย
ให้เอาเบิ่งเนื้อมันพุ่นน่ะ
เมื่อวานปลาทูหน่อย
แม่มันเป็นปลาทูใหญ่มันแบบนี้กินกับอัน น้ำปลาหวานแซ่บเลยนี่เนาะ เฮาบ่เห็นน่ะ ปลาทูเด้อค่ะบ่แม่นปลาโอเด้อ ปลาทูใหญ่ แซ่บพี่น้อง
เนื้อนิ่มนึงๆเลย
เนื้อนิ่มเนาะ
เนื้อนิ่มดีเลย
มื้อแต่พี่น้อง6 โมง ต้องพี่น้องมันจะให้เรื่องกิน
เหงือกงานมากก็มืดอ่ะ
นั่น แซ่บอีเลยปลาทูน่ะ น้ำแบบ อุ้ยไปตำกินเมียงปลาทูแซ่บเนาะ กลางเลย ผู้ใดบอกว่าปลาทูอยู่ทะเล
อยู่ไหน
นี่จาน แม่นบ่ ปลาทูอยู่ในจานค่ะ
เคีย
กัดบักเขือเนี่ยเล็กหัก เล็กงอ แบบแซ่บ
อืม
แบบแซ่บ
แซ่บหลายพี่น้องพู้นน่ะอุ้ย
ไม่กินสะเดา เรานั่งสูงวันนี้เราดูดไม่ได้นะ
เส้นขนมจีนเรา เด้งดึงๆ
กินใส่แห้งนะพี่น้อง
เส้นแห้งก็มาลวกเอาเนาะค่ะ
แม่น แข็งบ่
แข็งแล้ว เขาบ่ได้ลวกเลยนะ ฟันเด้อ
กัดเลย
รู้แต่ละว่าเด้อ
ดูเลยล่ะ ไม่หอยมันเป็น หอยจุบ หอยขัว ไม่ พี่เงาเถอะล่ะ
เนื้อนิ่มดีนะคะพี่น้อง
จะกินเมี่ยงแซ่บ
เมี่ยงปลาทูนะ เมื่อวานเราบ่เห็น
จะต้องตำน้ำจิ้มเองเนาะ
อืม
แซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บหลายจนลืมซดข้าวเด้อพี่น้อง
อร่อย
กินข้าวกับตำซั่ว กินเก่าห้องถั่ว อืม จับแล้วพี่น้อง
เอาคนเบิ่งเนื้อพุ่นน่ะ เนื้อแซ่บแฮง อร่อยไหม โอ้ยคำใหญ่ เรากินไม่ได้ มันไม่ยืดสูงแท้
ลงมาเลยมั้งแม่พี่น้องเส้นนั้น มันสิบ่ขาดคือเส้นนั้น ถ้าเสือนั้นนะ
เส้นมันเหนียว
อืม ยำบ่ทัน
แล้วลงคอ
อืม กึดลงไปพี่น้อง
มือเรา แล้วไว้มือหลังนะเดี๋ยวสองพี่น้องสิพามาไหลให้เบิ่งนะคะ เนาะ
แม่น
เวลาสองพี่น้องให้กับเขานะคะ เอามือไหนเดี๋ยวสิพามาไหลเนาะ สิลองหัดไหลสดเบิ่งนะคะ มาเป็นกำลังใจสองพี่น้องด้วยเด้อ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยนะจ้า มาถามมึงเนาะว่าเฮาสิเฮ็ด อิหยังให้เบิ่งบาดนี้คลิปหน้า
แม่นค่ะ ผู้กินก็กิน
เฮาสิ ผู้กินก็กินอ่ะกินอีก
<laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เช่นนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทั้งเพจนั้นนะคะช่องพี่น้องพาทำพากินและกันช่อง YouTube นะคะเป็นกำลังใจกับสองเอื้อยน้องนี่นะจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ